สำหรับข้าวแลงมื้อนี้ก็มีต้มปลาครับ ต้มปลากับแกงขี้เหล็กใส่ไก่ แล้วก็แจ่ว แกงขี้เหล็กก็ใส่ไก่ครับ บ่ได้ต้มจืดครับเด้ ก็กำลังขมๆ นี่ล่ะ <laughs> ต้มปลานิล
ไปกินผู้เฒ่า
อะไร
ต้มปลา
เพิ่นเห็นเรากิน เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดนี่นะ มื้อนั้นคือกัน มื้อนั้นใน มื้อที่ว่าไปสรรมาน่ะ เพิ่นก็ต้มปลานี่แหละ นี่ละรสชาติแบบเดียวกันเป๊ะเลย
รสนี่
เพิ่นต้องกินรสนี้ เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดนะ กับข้าว
เพิ่นชอบกินเผ็ด
โอ้ ต้มปลาฮ้อนๆ เลย
ฮ้อนเบิดซุอย่าง
ฮ้อนเบิดซุอย่าง แกงขี้เหล็กก็เพิ่งปรุง
มันบ่เผ็ดก็แบบบ่นำเขาเนี่ย เอาน้ำมาแกมเลย <laughs> เอาพริกกลับเลย
เนี่ยพริก เนี่ยพริกไหม
ใส่อยู่ ครับ พริกรอ
มื้อนั้นแม่ใหญ่
ลูกโดด
ตำบักหุ่งเฮียน แม่ใหญ่ตาสั่งบ่เผ็ด โอ้ย เอาไปกินให้เจ้าลอยอยู่นะ เอาบ่เบิด มันบ่เพิ่ง
เพิ่นกินบ่เผ็ดดิ
สั่งบ่เผ็ด
สั่งบ่เผ็ด
สั่งบ่เผ็ด บ่เฮ็ดจืดๆ คักโพดมื้อพามัน เฮ็ดคือเฮ็ดให้ผู้เฒ่า
โอ้ สั่งบ่เผ็ดเนาะ
โอ้ บ่เผ็ดก็บ่เผ็ดคักโพด มันกันเห็นไหมเนาะ
มันต้อง
คำว่าสั่งบ่เผ็ดนี่ ถ้าไปซื้อของนี่คือบ่ให้มันเผ็ดเกินเนาะ
บ่
โอ้ ร้อนร้อน
ต้มปลาก็ฮ้อน
ไปเป่ากินเอา
ได้เป่า เด้บ่เผ็ดแต่แจ่ว
แจ่วปลาแดกเก่า ข้าวก็ฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อน เพิ่งนึ่ง มีแต่แนวฮ้อนๆ นี่ลูกโดด
ยังกินก็บ่ไปเบิกเพิ่นมาให้พันอยู่
หึ ยัง
ว่าไว้เงินล้านเด้
มันก็บ่ไปเบิกมาให้ จ่งไว้ถ้าใช้เงินล้านนั่นล่ะ คือบ่เอามาให้เบิ่งดู
มะขาม ขามขั่วเพิ่นเอามาให้
เอามาให้
ได้สิน
ขั่วยำ
ผัวเพิ่นมักยำเด้ กูนอนก็ยำเนาะ ยำโปเปโปเปเนาะ นอนอยู่ก็ยำในมะขาม <laughs> จักมักบ่มักแล้ว คลุกเคล้าไก่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ แล้วไว้พ้อกันคลิปหน้า